สวัสดีครับ โอ้โห ช่วงนี้ต้องบอกว่ากระแสไข้ทุเรียนนี่แรงจริง ๆ นะครับ หลายคนเลยฝันอยากจะมีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองบ้างแหละนะ ไม่ว่าจะปลูกไว้กินเองฟินๆ หรือจะปลูกขายสร้างรายได้ก็ดี แต่เดี๋ยวก่อน ต้องบอกเลยว่าการปลูกทุเรียนเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเหมือนปลูกถั่วงอกนะครับ เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ทีนี้คำถามที่สำคัญมากๆของเรื่องนี้ก็คือ ถ้าเราแค่โดดเข้าไปทำตามกระแส โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรให้ดีเลยเนี่ย ไอ้ต้นทุเรียนที่เราลงทั้งแรง ลงทั้งเงินไป มันจะรอดไปจนถึงวันที่เราได้เก็บลูกกินไหม อืม นี่เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันให้ดีๆ เลยล่ะครับ
เอาล่ะ เพื่อที่จะตอบคำถามเมื่อกี้นะครับ เรามาดู checklist ง่ายๆ แต่สำคัญสุดๆ สี่ ข้อกันดีกว่า ที่จะช่วยให้เราประเมินได้ว่าที่ดินของเราเนี่ย มันพร้อมสำหรับทุเรียนจริงหรือเปล่า เราจะไปดูกันทีละข้อเลยนะครับ เรื่องดิน เรื่องน้ำ สภาพอากาศ แล้วก็ลักษณะของพื้นที่
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ซึ่งเป็นรากฐานของทุกอย่างจริง ๆ นั่นก็คือเรื่องดินครับผม พูดง่ายๆเลยนะ ถ้าดินไม่ดี ก็เหมือนเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดนั่นแหละ มันก็จะผิดไปหมดเลย
อ่ะ ทีนี้มาดูความแตกต่างกันชัดๆเลยนะครับ ดินในอุดมคติของทุเรียนเนี่ย ก็คือพวกดินร่วน หรือดินร่วนปนทรายทำไมล่ะ ก็เพราะว่ารากมันจะเดินได้สะดวก ชอนไชไปหาอาหารได้ง่าย แถมดินยังช่วยอุ้มน้ำกับสารอาหารไว้ได้ดีอีกด้วย แต่ถ้าไปเจอพวกดินเหนียวจัดๆหรือดินทรายล้วนๆนะครับ อันนี้ไม่โอเคเลยนะ เพราะดินเหนียวเนี่ยน้ำมันไม่ระบาย รากเน่าได้ง่าย ๆเลย ส่วนดินทรายโอ้โห เทน้ำใส่ปุ๊บหายหมดไม่เก็บอะไรไว้เลย
แล้วนี่ นี่คือตัวเลขมหัศจรรย์เลยครับ ใครจะปลูกทุเรียนต้องจำเลขนี้ให้แม่น ๆ เลย ค่า พี เอช ของดิน หรือค่าความเป็นกรดด่างเนี่ย ควรจะอยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เท่านั้น ถามว่าทำไมต้องเป๊ะขนาดนี้ ก็เพราะว่าช่วงนี้นี่แหละครับ คือช่วงที่ธาตุอาหารต่างๆ ในดินที่ทุเรียนต้องการเนี่ย มันละลายออกมาให้รากดูดไปใช้ได้ดีที่สุดเลย
แล้วถ้าค่า พี เอช มันไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น อืม ถ้าดินมันเป็นกรดจัดเกินไปนะครับ ทุเรียนจะอ่อนแอมาก แล้วก็จะเสี่ยงต่อโรคเชื้อราสุดๆ โดยเฉพาะเจ้าตัวร้ายอย่างไฟทอปธาราที่ทำให้รากเน่าโคนเน่านั่นแหละ แต่ถ้าดินเป็นด่างมากไป คราวนี้ทุเรียนก็จะขาดสารอาหารบางอย่างไปเลย สังเกตง่ายๆเลยคือใบมันจะเริ่มเหลือง โอ้โห เรียกได้ว่าทุเรียนนี่เป็นพืชที่เรื่องเยอะ เอ้ย เลือกเยอะจริง ๆ นะครับเนี่ย
โอเค ผ่านเรื่องดินไปแล้ว มาต่อกันที่ข้อ สอง เลยครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยอาจจะพูดได้เลยว่าสำคัญที่สุด นั่นก็คือเรื่องน้ำครับ เพราะต่อให้ดินจะดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีน้ำนะ จบเลยครับ ความฝันที่จะมีสวนทุเรียนนี่คือพังทลายลงได้ง่าย ๆ เลย ฟังประโยคนี้ให้ดีนะครับ แหล่งน้ำสำคัญที่สุด สั้นๆ ง่ายๆ แต่ทรงพลังแล้วก็ชัดเจนมากๆ นี่คือ keyword ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ ใครก็ตามที่คิดจะปลูกทุเรียนเนี่ย ต้องเคลียร์คำถามเรื่องน้ำให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกเลย ไม่มีข้อแม้
แล้วน้ำแบบไหนล่ะที่ทุเรียนเขาต้องการ เออ ข้อแรกเลยนะ คือต้องมีเยอะมากพอครับ อย่างน้อยๆเลยนะ ต้องมีอัตราการไหลเป็นหมื่นลิตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็ต้องมีแหล่งน้ำที่สม่ำเสมอด้วยนะ เช่นมีสระเก็บน้ำใหญ่ ๆ หรือมีบ่อบาดาลที่ไว้ใจได้ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือคุณภาพของน้ำครับ น้ำต้องมีค่า pH เป็นกลางๆ คือประมาณ เจ็ด ห้ามเป็นน้ำเค็ม น้ำกร่อย หรือน้ำเน่าเสียเด็ดขาดเลย เอาล่ะ เรื่องดิน เรื่องน้ำ เราเช็คกันไปแล้ว คราวนี้เรามาเงยหน้ามองฟ้ากันบ้างครับ ปัจจัยข้อที่ สาม ก็คือ สภาพอากาศ เพราะต้องบอกเลยว่าทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่sensitive มาก ไม่ใช่ว่าจะโตได้ดีในทุกที่นะครับ
ดูภาพนี้แล้วจะเข้าใจเลยครับ อุณหภูมิที่ทุเรียน happy ที่สุดเนี่ย จะอยู่ช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือโซนปลอดภัย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศมันหนาวจัดๆนะครับ ต่ำกว่า สิบ องศา แล้วหนาวต่อเนื่องกันสักอาทิตย์ สอง อาทิตย์นะ รับรองได้เลย ใบร่วงเกลี้ยงต้นแน่นอน ในทางกลับกัน ถ้าเจออากาศร้อนเปรี้ยงๆ เกิน สี่สิบ องศาขึ้นไป ใบก็จะไหม้ครับ ที่เขาเรียกกันว่าอาการ leaf burn นั่นแหละ
โอ้โห อันเนี้ยเป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆ แล้วก็จำง่ายมากครับ บางทีเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ต้นไม้มันก็ต้องทนแดดทนร้อนได้สิ แต่ลองคิดแบบนี้ดูนะครับ แค่ให้เราเนี่ยไปยืนกลางแดดเปรี้ยงๆ เป็นเพื่อนต้นทุเรียนสักชั่วโมงเดียว เรายังแทบจะเป็นลมเลยใช่ไหมล่ะครับ นั่นแหละ ต้นทุเรียนมันก็รู้สึกไม่ต่างจากเราเลย
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายใน checklist ของเราแล้วครับ ข้อที่ สี่ นั่นก็คือ ภูมิประเทศ หรือว่าลักษณะของที่ดินนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยส่งผลโดยตรงกับสุขภาพของต้นทุเรียนแบบเต็มๆเลยนะครับ
สำหรับข้อนี้เนี่ยนะครับ จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ เน้นตัวหนาๆเลยก็คือ ปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังครับ ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่เกลียดน้ำขังแบบสุดๆเลยนะ ถ้าไปปลูกในที่ลุ่มๆที่ระบายน้ำไม่ดี พอฝนตกหนักปุ๊บ น้ำขังแฉะเมื่อไหร่ บอกได้คำเดียวเลย จบข่าวครับ ยืนต้นตายสถานเดียวแน่นอน
อ้าว แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไงล่ะ ง่ายที่สุดเลยก็คือต้องเลือกพื้นที่ที่มันระบายน้ำได้ดีตั้งแต่แรกครับ อาจจะเป็นที่ราบหรือเป็นเนินลาดๆหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแต่ที่ราบลุ่มจริง ๆ ล่ะ มันก็ยังพอมีทางออกนะ ด้วยการทำโคกครับ หรือก็คือการพูนดิน ยกแปลงปลูกให้มันสูงขึ้นมา เพื่อช่วยให้น้ำมันไหลออกไปได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนั่นเอง เอาละครับ เราผ่าน checklist กันมาครบทั้ง สี่ ข้อแล้วนะครับ ตอนนี้แหละคือเวลาที่จะรวบยอดทั้งหมด เพื่อนำไปสู่บทสรุป และการตัดสินใจครั้งสุดท้ายกัน เพื่อให้จำง่ายๆนะครับ นี่คือ สี่ คำถามที่ต้องตอบให้ได้ก่อนที่จะลงมือปลูกทุเรียนนะครับ หนึ่ง. ดินของเราใช่หรือเปล่า เป็นดินร่วนไหม พี เอช ได้ไหม สอง. เรื่องน้ำ พร้อมไหม มีพอหรือเปล่าสะอาดไหม สาม. อากาศที่นั่นเป็นใจหรือเปล่า อุณหภูมิมันได้ไหม และสุดท้าย สี่ พื้นที่ของเรามันระบายน้ำดีเยี่ยมหรือเปล่า ถ้าตอบใช่ได้ครบทั้ง สี่ ข้อนี้ โอกาสสำเร็จก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วละครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย อย่าเพิ่งรีบร้อนทำตามกระแส เพียงเพราะเห็นว่าใครๆเขาก็ทำกัน การเตรียมตัว การศึกษาข้อมูลให้ดีๆ มันคือเกราะป้องกันความล้มเหลวที่ดีที่สุดเลยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยประหยัดได้ทั้งเงิน ทั้งเวลา และก็ความเหนื่อยของเราได้แบบมหาศาลเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดครับ ซึ่งคำถามนี้มีแต่เจ้าของที่ดินเท่านั้นที่จะตอบได้ ว่า checklist ครบทุกข้อแล้ว แล้วที่ดินผืนนั้นมันพร้อมสำหรับราชาแห่งผลไม้แล้วหรือยัง